สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ จะออกคลิปทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำวิธีสร้างแบบเสื้อคลุมง่ายๆ จะเป็นเสื้อคลุมตัวสั้น แขนยาว มีเกล็ดข้างตัว จะทำ Size M นะคะ ในส่วนของคอหน้าด้านหน้าด้านหลัง จะทำสาบหลบหรือว่าจะคุ้นโดยรอบก็ได้ค่ะ มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยค่ะ มาเริ่มทำกันนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้วาดใส่กระดาษนะคะ จะเป็นแขนยาว ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง แล้วก็จะเป็นสาบนะคะ จะใช้วิธีการกุ้นก็สวยดีนะคะ มีวิธีการทำที่ง่ายมาก ไม่มีกระดุม ไม่มีการติดซิปด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็จะมีเกล็ดข้างตัวนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะสาธิตในผ้านะคะ เพื่อที่จะได้เห็นเส้นชัด จากด้านบนก็ให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด ฝั่งเข้าหาตัวก็วัดเข้า1ไม้บรรทัด แล้วก็ให้ตีเส้นเป็นความยาวนะคะ กำหนดที่ 41 เซนติเมตร จะเป็นเสื้อคลุมตัวสั้นค่ะ ชิ้นหน้าให้วัดความกว้าง 22 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ ด้านนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดลงมา 22.5 ตีเส้นเป็นเส้นรอบอกค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ จุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดเข้า 4 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จากจุดนี้ก็วัดออกไปนะคะ เป็นตะเข็บไหล่ 12 เซนติเมตร แล้วก็วัดลง 4 เซนติเมตร จากเส้นข้างคอ ก็วัดตะเข็บไหล่ให้ได้ 12 เซนติเมตร ตีเส้นขนานไปที่เส้นอกค่ะ แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกให้วัดเข้า 1.5 เซนติเมตร เพื่อที่จะโค้งแขนด้านหน้าค่ะ แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหน้าค่ะ จากเส้นอกให้วัดลง 2 เซนติเมตรเพื่อที่จะทำเกล็ดค่ะ ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดอกก็วัดลง 4 เซนติเมตร เกล็ดกว้าง 3 เซนติเมตร แล้วก็จะทำเกล็ดยาว 11 เซนติเมตร จากเส้นข้างตัว ให้วัดเข้า 2 เซนติเมตร แล้วก็ปิดเกล็ดค่ะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของด้านหน้าหมุนหน่อยนะคะเพื่อที่จะโค้งค่ะ วางไม้บรรทัดโค้งแล้วก็โค้งลงมาเลยค่ะ แล้วก็จากส่วนนี้นะคะ ก็โค้งให้สวยงามค่ะ ให้เส้นกลืนกัน ซึ่งก็จะได้ชิ้นหน้าที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของสาบหลบ ก็ทำสาบหลบ 4 เซนติเมตร ถ้าไม่ทำสาบหลบก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายก็คือการกุ้นนะคะ ด้านบนก็ให้วัดลง1ไม้บรรทัด ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็วัดเข้า1ไม้บรรทัด จะกำหนดความยาวที่ 38 เซนติเมตร เพราะว่าชิ้นหลังไม่มีเกล็ดก็จะสั้นกว่าชิ้นหน้า 3 เซนติเมตร ความกว้างจะใช้มากกว่าชิ้นหน้านะคะ ใช้ที่ 25 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหลังนะคะ ให้วัดลง 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ขยายเส้นข้างคอ 7 เซนติเมตร โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่ 12 เซนติเมตร แล้วก็วัดลง 4 เซนติเมตร จากเส้นข้างคอก็วัดเป็นเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ 12 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลง 22.5 ด้านนี้ก็ 22.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็แบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกให้วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหลังค่ะ โดยที่การโค้งจะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้าค่ะ เก็บข้างตัวครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังให้แบ่งครึ่งค่ะ เพื่อที่จะทำเกล็ดด้านหลังนะคะ แล้วก็วัดออกด้านละ1เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลง2เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเป็นเส้นเกล็ดด้านหลังค่ะ จากจุดนี้ก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตรเพื่อที่จะเก็บด้านหลังนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็วัดลง4เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมานิดๆนะคะ ด้านนี้ก็เก็บ1เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังเวลาตัดผ้านะคะ ก็ตัด2ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบ แล้วก็มาต่อกันนะคะ ชิ้นหลังก็ทำสาบหลบนะคะ4เซนติเมตร ด้านนี้ก็ทำสาบหลบ4เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการกุ้นนะคะ ส่วนชิ้นหน้า ก็ตัด2ชิ้นค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบ ต่อไปก็มาดูวิธีการทำแขนกันนะคะ วัดลง1ไม้บรรทัด ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ ให้วัดความยาวของแขนตามต้องการนะคะ ดิฉันจะกำหนดที่55เซนติเมตร จากหัวแขน ก็ให้วัดหัวแขน36เซนติเมตร ก็แบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้ด้านละ18เซนติเมตร แล้วก็ให้วัดลง14เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ซึ่งเส้นนี้ก็ต้องให้ได้18เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน ลายแขนเสื้อก็เหมือนกันค่ะ ตีเส้นออกมาก่อนนะคะให้ได้18เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน ด้านนี้ก็18เซนติเมตร ตีเส้นออกมาเป็นกรอบของแขนก่อนค่ะ หมุนหน่อยนะคะ จุดนี้คือจุดหัวแขน ก็ให้ตีเส้นทะแยงมุมค่ะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งสองด้านให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ด้านซ้ายมือจะเป็นแขนด้านหน้า ขวามือจะเป็นแขนด้านหลัง จุดแรกให้วัดขึ้นไป2เซนติเมตร ส่วนที่3กลางกลางเส้นนะคะ ให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร แขนด้านหน้าส่วนแรกวัดขึ้น 1.5 เซนติเมตร ส่วนที่3กลางกลางเส้นวัดลง1เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งเส้นค่ะ โดยที่ใช้ไม้โค้งนะคะ ส่วนแรกของชิ้นหน้า ส่วนแรกของชิ้นหลัง วางเส้นให้กลืนกันนะคะ เพื่อที่แขนจะได้ไม่หัก แล้วก็ในส่วนอื่นๆ ก็ตีเส้นลงมานะคะ โดยที่ให้เส้นกลืนกันค่ะ แล้วก็แต่งแขนให้สวยงามค่ะ ปลายแขนจากจุดกึ่งกลาง ให้วัดออกด้านละ 11.5 หรือว่า 12 นะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ซึ่งในส่วนของแขนนะคะ อาจจะเก็บนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบให้แขนกว้างมาก ก็เก็บนิดหนึ่งพอสวยงามค่ะ วัดรอบแขนดูนะคะว่าได้กี่เซนติเมตร ก็จะได้ 47 เซนติเมตร ในส่วนของแพทเทิร์นเสื้อ แพทเทิร์นเสื้อ 46 เซนติเมตร ในส่วนของแขนเสื้อ ซึ่งจะต่างอยู่เกือบๆ1เซนติเมตร ก็ให้รูดนิดหนึ่งนะคะที่หัวแขน รูดเกลี่ยๆเพื่อที่จะให้แขนเสื้อได้รูปสวยนะคะ ซึ่งเป็นการตัดเสื้อคลุมง่ายๆ ใส่คลุมทับเสื้อสายเดี่ยวหรือว่าชุดเดรสนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้ดิฉันใช้วิธีการทำสาบหลบ แต่ว่าถ้าใครสะดวกชอบที่จะทำแบบ กุ้น รอบคอแล้วก็รอบตัวนะคะ ด้านหลังก็กุ้น ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ รายละเอียดวิธีสร้างแบบดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิป ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ